กดยังสุรเชษฐ์ กดแล้วโอ้โหเนี่ยรายการผมเป็นอย่างนี้พี่ มันจะไม่มีความเตรียมพร้อมความเตรียม
สดสด
เชิญทางนี้พี่ไม่มีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมรายการผมเป็นแบบนี้ซึ่งมันผิดแปลกจากรายการอื่น
ฮะ
รายการอื่นเขาจะมีการคุยกับแขกรับเชิญ
อ่า
เดี๋ยว5 4 3 2 1แล้วก็
อ่า
รายการผมคือกดแล้วก็
มายังไม่รู้เลยเอ๊ะมาถ่ายคันไหนอะไรยังไง
ไม่มี
ไม่รู้เรื่อง
แล้วหัวเทปเป็นช่วงสำคัญถ้าหัวเทปเรานินทาใคร
อ่า อ่า
มันจะเอาไปลง
อ๋อโอเค
มันฉลาดไอ้ตัวเนี้ย
Run like hell, run like the wind, run like the fire as the devil walks
สวัสดีพี่อ๋องครับ
สวัสดีครับพี่โก้
ต้องบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเป็น แฟนคลับ World Wide Web สยามสปีด มัน dot อะไรวะ .com ป่ะวะ
อืม .com ครับ
จะรู้จักพี่อ๋องนะครับแต่น้องๆยุคใหม่อาจจะแบบใครวะ
ไม่รู้จักแล้ว <laughs> ไม่ค่อยออกสื่อด้วย
เพราะเมื่อก่อนเว็บสยามสปีดเนี่ยก็จะเป็นเว็บที่เป็น car club Skyline Supra
อ่าฮะ
รถที่เป็นซูเปอร์คาร์ญี่ปุ่นอ่ะ
90S
เยอะมากนะครับตอนนี้ก็ยุคของ World Wide Web มันก็ล่มสลายไปแล้ว
หมดละ
มันก็กลายเป็นโซเชียลใช่ไหม
Facebook Line
นะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้จักพี่อ๋องวันนี้พามารู้จัก พี่อ๋องให้ชัดเจนมากขึ้นในปี 2022 ซึ่งเป็นผู้ชายที่หนักแน่น
22
ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง เพื่อนในกวนไปขี่ซุปเปอร์คาร์กันหมดแล้ว
ใช่
แต่เรายังคงยืนหยัด
เป็นจักรยานแล้วตอนนี้ <laughs> ลดลง
เมื่อก่อนพี่เช่รู้ป่ะเมื่อก่อนพี่อ๋องเขามีฉายาว่าพี่อ๋องลูกฟูกนะเว้ย อธิบายหน่อยทำไมเขาเรียกว่าอ๋องลูกฟูกอ่ะ
อ่า บ้านทำกล่องลังกล่องกระดาษลูกฟูกก็เลยใช้ชื่อ อ๋องอ๋องกล่องลูกฟูก
ลูกฟูก เอาแล้วทำไมคือตั้งเองเลย
อ๋องกล่องลูกฟูกใช่ครับ
คือยังไงคือจะโปรโมทไปในตัว
ใช่ครับ
คือเผื่อเฮ้ยเพื่อนเห็นลูกฟูกคืออะไรวะอ๋อกูทำกล่องกระดาษเฮ้ยกูทำมั่ง
ฮะ ใช่ กล่องลูกฟูก
เฮ้ยนี่คุณมี
ใช่
marketing อยู่ ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ผมก็งงว่าเขาตั้งกวนตีนหรือเปล่าวะ
อ๋องกล่องลูกฟูกอ่าใช่
ผมติดตามเฟซพี่ ก็เป็น iX7 พี่ก็เลยมาเยอะใช่ไหม
ฮะครับ
จนมายุคหลังๆในโซเชียลพี่เปลี่ยนเป็นรูปรถคันนี้มันไม่มีวี่แววว่าพี่จะชอบรถแนวนี้ตอนนั้นพี่ก็โรตารี่แล้วล้วนๆเลยอะ
อ๋อ ถ้าสมัยก่อนจริงๆผมชอบ low rider มาก่อน
Hop Up
ใช่ก็ เหมือนวัยรุ่นอะไปโหลดรถที่อิมเมจ อะไรอย่างเงี้ยติดไฮดรอลิกที่อิมเมจ
อุ้ย รู้ยุเลยอะไปเดินไกลๆหน่อย
<laughs>
เชื่อคนแก่
ใช่
จริงเหรอชอบไฮดรอลิกเหรอ
ใช่
พี่ชอบเหมือนผมเลย
ชอบมากเลยอ่ะแบบล้อซี่ลวดแบบยางขอบขาวอะไรเงี้ยแบบ ฮะแล้วก็
เฮ้ย มันเป็นความใฝ่ฝันนะข
ใช
องเด็ก่ยุคผมแล้วเคยมีกับเขาไหม
ตอนนั้นเป็นวอลโว่ช่วงล่างหลังมันไม่ได้ก็เลยแบบ ตอน ก็เอาไปติดไฮดรอลิกอะแล้วก็ใส่ล้อแบบ
จริงเหรอจริงเหรอเอาวอลโว่มาติดไฮดรอลิก
สไตล์แบบ ใช่ ใช่
ตอนนั้นวอลโว่คันเท่าไหร่อ่ะ
ทรง ตอนนั้นก็
น่าจะเป็นล้านนะ
ไม่ถึงละเป็น ก็คือเป็นรถเก่าของ คุณพ่อไปวางเจเสร็จปุ๊บก็แบบ ชอบอะชอบ Low Rider ก็เลยไปทำคันนี้ มันเหมือนแบบ
เฮ้ยแต่
ซิ่งก็ชอบ
ผม
แล้วใส่ไปนะคันเดียวมันแบบเป็นลิเกอะอยู่ดีก็มาแบบ มา RX7 เลย <laughs> คนละไอ้นี่กันเลย
เดี๋ยวดิ เราเป็นคนยังไงอ่ะ
คือ
ขับวอลโว่วางเจโหลดเตี้ย
ฮะ
อยากจะติดไฮดรอลิกติดขับไปสักพักหนึ่งลองไปทุกแนวกับไฮดรอลิก แล้วก็ขายรถทิ้งหรือไม่ขายแล้ว whatever เลิกกับมันไป
ฮะ
แล้วก็ซื้อเซเว่นเลย มันคนละขั้วโลกกันเลยนะ
อ่า ใช่ <laughs> เริ่มจาก ไปเจอพี่ใหม่ก่อนไอ้กล้อง
พี่ก้อง
อ่า <laughs> กล้องมันขับอยู่ผมก็ไปนั่งโหแม่ง มันว่ะไฟออกท่งออกท่อ
พี่ก้องอ่ะใช่เพราะ MX5 MDMA
<laughs> ใช่
เขา MX5 วางโลเขาก็ไม่แปลกที่มา RX7
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าอ่า
แต่คุณวอลโว่
เขาก็ไอ้นี่ก่อนอีกนออะไรนะ323อ่ะก็ติดไฮดรอลิกก็ลากพื้น
คุณก้องเหมือนกันเหรอ
ใช่ก็ลากพื้นไฟแลบ เหมือนกัน
แต่จริงๆยุคนั้นน้องๆอาจจะเกิดไม่ทันนะครับยุคนั้นการแต่งรถไม่เหมือนตอนนี้ตอนนั้นต้องเตี้ย
<laughs> อ่า ใช่
สุดกว่าเตี้ยสดก็คือใส่ถุงใส่ไฮดรอลิกถุงลมไม่มี
อ่าฮะ ใช่ครับ
ต้องไฮดรอลิกเท่านั้นแล้วเวลาไปจอดงานแข่งรถจะต้องเอียงๆ
ฮะ อ่า <laughs> ใช่ ฮะ
มาตรฐานสำคัญคือต้องมีลูกเต๋า
ใช่
พวงมาลัยโซ่
อ่าฮะ ใช่ครับ
หัวกะโหลกที่หัวเกียร์ สติกเกอร์ mooneyes
ฮะ อะไรของแบบแปลกๆประหลาดประหลาดแนวแนว
แล้วก็จอดมันจะเป็นต่างขั้วนะว่าตอนยุคปลายของไฮดรอลิกก็คือยุคที่รถซิ่งเข้ามา
ใช่
เหลื่อมกันพอดีในยุค BRC ใช่ไหมพี่มันจะแบบเฮ้ยจากเตี้ยมันจะกลายเป็นญี่ปุ่นละ
ใช่ใช่ แบบ เซฟิโล200เริ่มมาเยอะ
เริ่มมาเยอะ
อ่า
แล้วเซเว่นไปเลือกมันได้ยังไงอ่ะ
ครับ โหตอนนั้นแบบรถหารถซื้อก็มีรถให้เลือกอยู่แบบ5 คันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรถอะไรบ้าง5 คัน
i7 อ่ะคือจะไปเลือกซื้อสมัยนั้นอ่ะมันน้อย
ย้อนไปหน่อยก็ทำไมต้อง RX7 มันก็200 เซฟิโลตอนนั้นมันก็เยอะทำไม
เพื่อนขับอยู่
คุณก้อง
โจโจวันพอยต์
โจวันพอยต์
กล้อง สองคนที่ผมแบบ
โจวันพอยต์นี่ FC
ใช่ FC สีแดงแล้วแบบผมไปกับกล้องบ่อยไปเจอพี่ใหม่ ผมก็เออ ถ้าซื้อมาก็ทำที่เนี่ยง่ายดี
ไม่คิดอย่างอื่นเลย
ใช่ครับ
เคยศึกษามาก่อนไหมครับว่า RX7 มันเป็น
ไม่เลย
แล้วชอบไหมชอบ
ชอบตรงไฟออกท่อเนี่ย
แต่ไม่ได้ชอบดีไซน์รถ
กะทรงอ่ะชอบอยู่แล้ว สมมุติถ้าเทียบแบบ RX-7 Supra Skyline ทรงมันเซ็กซี่สุด แล้ว Supra ตอนนั้นก็ยังแพงอยู่
อ่ะไม่เถียง
Supra ก็ต้องตอนนั้นก็ต้องแบบล้านปลาย2 ล้านว่ะ ผมจำไม่ได้นะ
2 ล้าน2 ล้าน 2 ล้านกว่า2
2 ล้าน
ล้านกว่าเดี๋ยว2 ล้านกว่าแน่นอนแล้วก็
ใช่
Skyline ก็ถูกกว่า Supra
Skyline ก็ล้านกว่า
Skyline ล้าน
ล้านกว่า
7ล้าน 8เซเว่นจะอยู่มาล้านต้นๆ
ฮะ ล้านต้นล้านต้น แต่ก็ไม่ลงกว่าล้านตอนนั้น ฮะตอนนั้นจะซื้อก็ต้องเปิดหนังสือไอ
ก็
อะไรนะ หน้าหลังอ่ะหน้าหลังมันจะชอบมีแบบรถซิ่งเยอะๆอ่ะ
นิตยสารขายรถอ่ะ ที่ลงขายนะ
ไอเล่มใหญ่ๆเขาเรียกอะไรนะตลาดรถหรืออะไร
ตลาดรถวารสารรถที่เป็นเล่มใหญ่ๆ
ใช่สมัยนั้น
เต็นท์รวยก็พิมพ์สีเต็นท์ทุนน้อยก็ขาวดำ
ใช่ อ่า
อวทม
ใช่ แล้วรถสปอร์ตเยอะๆเมื่อก่อนเต็นท์พี่พีรวุฒิ
ธีรวุฒิอยู่แจ้งวัฒนะ
ใช่ครับ ฮะ
นั่นก็ไปซื้อที่นั่นเหรอ
เปล่าก็คันนี้ก็ไปเจอเพื่อนบอกมาอะไรเงี้ย ของกลุ่ม นารากะ ฮะ ครับ
ก็เลยซื้อคันนี้มา
ครับ
ซื้อมาเป็นสีอะไร
ซื้อมาเป็นแดงเป็นซีเวส
แดงเป็น C West อะตอนนั้นกำลังฮิตแบบตอนนั้น
ฮะ
RE ยังน้อยมากอะ C West อะ
ใช่ครับ
แล้วไงต่อพี่
แล้วก็
ไปเรื่อยๆซึมๆมา
มาน้ำเงินซีเวสทำแบบที่เราชอบแล้วใส่ไฟหน้าใส่ล้ออะไรอย่างนี้ ตอนหลังได้ Geddy Nine มา แล้วก็แบบ อ่ะงั้นทำ Geddy สีชมพู Geddy Nine เอ้ย Geddy ตัว8มึงมันจะเป็นสีชมพู ถ้าแบบเปิดเว็บ RE ก็เลยทำชมพู พอตอนหลังแบบ ของครบละได้หาง ก็เลยทำเหมือน
เจดี้นายเลย
Geddy Nine คันที่เป็นแบบเหมือน
เอา prototype เขา
ต้นแบบที่ ญี่ปุ่น
แต่โป่งหลังก็ไม่มีนี่คุณมี
ใช่ โป่งไม่มีใช่ ผมไปจับโป่งมาใส่แล้วมันดันพอดีกับสเกิร์ตข้าง แล้วก็ล้ออ่ะ เราอยากใส่9ครึ่ง10ครึ่ง เซเว่นถ้าเกิดจะใส่9ครึ่ง10ครึ่งมันต้องแบบ ตีนิดนึงอ่ะไม่งั้นมันติดก็เลยอ่ะก็เลยใส่อันนี้มา
เดี๋ยวเราคุยเรื่องเซเว่นกันต่อแต่คันนี้มันแปลกอยู่ดีมาโฟกได้ยังไงมันไม่มีมัน
ครับ
แบบนี้ผมเห็นพี่เอสน้อยมี
จัง อ่ะทำที่เดียวกันพี่เอสครับฮะ
มันมายังไงอะโฟกเห็นมีตู้ตรงนั้นด้วยคันนึงอีก
มายังไง ก็ อู่ที่ทำคือพี่บูธที่หัวหินเขาทำมาก่อนคันหนึ่งที่ใส่เครื่อง
ครับ
chopper ข้างหลัง เสร็จแล้ว
โฟกใส่เครื่อง chopper
ใช่ ผมก็เลยซื้อเต่าอีกคันหนึ่งเข้าไปทำทีเนี้ยตอนผมซื้อผมตอนนั้นผมก็ ชอบ Mooneyes มากๆเลย ผมก็แบบไปเห็นรถ Hot Wheels คันหนึ่ง สีอย่างนี้เลย ผมก็ตั้งใจเลยเดี๋ยวทำเสร็จก็
แบบนี้เลย
มันก็ทรงนี้เลยก็ทำให้มันแบบออกมาสไตล์เหมือนรถ Hot Wheels เลยคันนั้นเลย ฮะ
คือทรงอะใช่รถ Hot Wheels ผมจำได้ผมเคยเห็นในห้างทรงนี้ผมพูดแบบตรงใจเลยได้ไหมแสดงว่ายุคนั้นเปิดหนังสือบ้านเราคือ
ใช่ครับ ครับ
Image แล้วก็ต้อง Mooneyes ถูกไหมพี่ก็เลยฝังใจกับ
ใช่
Mooneyes ถูกไหม
ใช่
ซึ่งบอกตรงมันก็มีแบรนด์อื่นอีกนะที่ญี่ปุ่นมันก็มีแบรนด์อื่นอีก
ก็ยังชอบอยู่ ใช่ใช่มีเยอะมีเยอะ
แต่สุดท้ายคือบ้านเราเนี่ยมันโปรโมทจาก
ถ้าเปิดดู
Mooneyes
ใช่
และก็ต้องยอมรับว่าทั่วโลก Mooneyes ตอนยุคนั้น 90 2000 Mooneyes เขาดังจริงเขาดังจริงเขาดังจริงก็เลยฝังใจเอาเลย
ดังมากใช่ครับ ฮะ แต่บ้านเราอาจจะแบบไม่ ต้องยุคเก่าๆถึงจะรู้จักผมแบบ
ใช่ใช่ใช่
ผมเจอเด็กรุ่นน้องคนหนึ่งได้ล้มครับ เขายังมาถามผมว่าพี่ Mooneyes คืออะไร
เออเออ
ผมดูแบบดูทรงเขาแล้วแบบ ไม่น่าจะไม่รู้จักไง
เออเออแต่เขาก็ไม่รู้จัก
แบบแต่งรถ ใช่ผมก็แบบอ๋อแบบ เรา ยุคใหม่ๆอ่ะบางคนไม่รู้จักแล้ว
เด็กยุคใหม่แต่ผมว่าตอนนี้น่าจะพอเริ่มแล้วเริ่ม
เพราะ
Mooneyes เริ่มกลับมาอีกแล้ว
ด้วยมาร์คแฟตบอย
อ่าอ่า
เอาเข้ามาทีเนี้ยแบบผมชอบมากเลยอ่ะแบบสไตล์คนเนี้ย
จริง เมื่อก่อนเราจะซื้ออะไรที่เป็น Mooneyes อ่ะแทบเป็นไปไม่ได้นะแล้ว
ผมต้องสั่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
เราจะได้แต่ของปลอมที่อยู่ตามตลาดนัดของถม
เออ <laughs> ใช่ใช่
และอันนี้เรื่องจริงเพราะของแท้ไม่รู้หาซื้อที่ไหนแล้วเราก็ไม่ทราบด้วยว่าราคาของแท้เท่าไหร่
อ่า ต้องสั่งอย่างเดียว ฮะ
แต่พอเราทราบจากนิตยสารคือเชี่ยลูกเต๋านี่แม่งเป็นพัน
ใช่แพง
ไอ้ที่ห้อยอะสติกเกอร์เชดกลมๆไซส์เท่าอกเสื้อ
อืมก็เป็นร้อย
พี่อ๋องอะเมื่อก่อนเขาจะ ใบเป็นร้อย
<laughs> ฮะ
ไม่ต่างกับสติกเกอร์ Option 2 อะที่เขาแยกขายนะพี่เนาะ
ใช่ ฮะ
สุดยอดอย่างนั้นเลยนะ คันนี้ มันโหลดอะไรไปบ้างพี่ไหนสาธยายเนี่ยทำอะไรไปบ้าง
คันนี้ก็ รถอ่ะถ้ามาทรงนี้ก็คือเลาะซุ้มออกสี่ด้าน
โป่งสี่อันมันถอดออกได้เลยถูกต้องโฟกเคยเล่นอยู่
แล้วก็ โหลดหลังคาคือ chop top
ช็อปท็อปคือตัดหลังคาออกกี่นิ้ว
ก็คือตัดหลังคา ผมไม่แน่ใจกี่นิ้วแต่ตรงอ่ะ
ผมว่าต้องเยอะ
ก็คือ ประมาณเนี้ยมันคือสวยคือบางคันเมืองนอกอ่ะ
เตี้ยไป
ก็จะดูไม่สมส่วน
ถูก
คันนี้เอาจริงๆก็ เรียกว่า ทรงยังไม่ได้ว่าสวยมากเพราะว่าสองเรื่องคือไม่ได้ย่น body
การย่น body พี่อธิบายน้องๆหน่อย
ก็คือตัดพื้นอ่ะแล้วยกขึ้นมา ง่ายๆเลยแล้วก็เชื่อมเก็บงานใหม่
เข้าใจไหม คืองี้นี่คือเชสซีรถ
คือถ้า
นี่ body รถอยู่อย่างนี้
ก็
body รถจะประกบข้างอยู่อย่างนี้ถูกไหมจะ standard ย่นก็คือ
ใช่
อย่างนี้ รถเนี่ย ลงไปต่ำกว่าเชสซีอ่ะ
ใช่แล้วเวลาโหลดกองกับพื้นขอบชายมันก็จะวางกับพื้นเลย
ถูกต้องแต่ข้อเสียคือคนขับหัวจะติดหลังคาเพราะมันถูกซุดเข้ามาเมื่อก่อนเขาเรียกว่าซุด
ใช่ใช่ ครับ แล้วก็อย่างที่สองคือ พวกโฟก วกหลอดเงี้ย center ล้อเงี้ยเขาจะมาอยู่
ข้างหน้า
ข้างหน้า
เพราะเสร็จแล้วจริงๆมาอยู่ตรงนี้
คันนี้ไม่ได้ทำ คันนี้ไม่ได้ทำ
ถูกไหม
ก็คือ มันจะมีทำได้สองอย่างคือเปลี่ยนคานเลยเป็นของแต่งเลยก็มาอยู่หน้าเลย กลับด้าน
อ๋อพี่กำลังพูดถึง hot rod ถูกไหม
ใช่
hot rod จริงๆมันต้องขยายยืดล้อหน้าออกมา
ใช่ คันนี้อยู่ที่เดิม แล้วก็ ฝาจริงมันยื่นไปกว่านี้นิดผมก็แก้งุ้มเข้ามาให้มันดูรับกับตรงนี้ มันก็เลยเหมือนหน้าสั้นนิดนึง
เข้าใจพี่ละเข้าใจพี่ละ
นั่นแหละ
โอเค สไตล์การแต่งรถที่เมืองนอกนะครับเขามีคำว่า hot rod hot rod ก็คือการเอารถเก่า พวก T model พวกอะไรแบบนี้มาใส่ล้อแบบนี้
อ่าครับ
ล้อหลังใหญ่ๆ ล้อหน้าเล็บๆ
ฮะ
แล้วก็ยื่นฐานล้อหน้าออกไป เพื่อให้ล้อหน้ามาอยู่ข้างนอก
ใช่
หม้อน้ำก็ตั้งตรงๆอยู่ตรงนี้
อ่าครับ
นั่นคือ hot rod ที่เราดูในสารคดีกัน
ผมสังเกตง่ายๆอย่างรถพี่เอสอ่ะ จะย่น body แล้วก็ยืดแล้ว
ยื่น ใช่ใช่
รถพี่เอสอ่ะสมมุติถ้ามาจอดกับคันผมอ่ะ
ยาวกว่า
คันผมอ่ะทรงจะดูธรรมดาไปเลยของพี่เอสจะแบบ
แบน
แบนสวยทรงเก๋าเลยอ่ะอ่า
ถูกต้องถูกต้องแต่ครั้นี้ยังอยู่ในแพลตฟอร์ม
ครับ
suspension ของ Volkswagen
ใช่คันนี้ผมบอกว่าได้ลาย mooneyes กับยางขอบขาวกับฝา mooneyes มันเลยดูเด่นขึ้นมา
ถูก อันนี้เป็นยางขอบขาวแท้นะครับ
ฮะ ใช่ครับ
ไม่ใช่ตัวขอบขาวที่มาใส่บ่า
ตอนแรกผมแปะก็คือผมก็จะสั่งแหละแต่ แบบพอ จะไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบคนจะให้ไปจอดแล้วผมก็อ่ะเอามาแปะก่อนใช้ไปก่อนแล้วก็ จังหวะสั่งมาได้ก็เอามาใส่
แต่พี่คิดถูกแล้วอย่างนี้จบกว่า
ใช่
ไอ้อย่างนั้นน่ะสวยตอนซื้อสวยตอนใส่ล้อแต่พอเราใส่รถกองกับพื้นลมยางก็ต้องแข็ง
ครับ ใช่ ฮะ ใช่ครับ
ไม่แข็งแม่งกินแก้ม
ใช่มีปัญหา
แล้วจอดนานๆพอวิ่งขยับล้อไอ้ตรงที่กดกับพื้นแม่งอ้า
ใช่ ครับ
วิ่งแล้วแม่งก็วับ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 ใช่อ้าแล้วอ้าเลยเพราะฉะนั้น
เพราะอ้าแล้วอ้าเลยนะ ผมเคยใส่อยู่
ใส่ขอบขาวแบบนี้จบกว่า
ฮะ
จบกว่าแล้วมัน
ครับ
ใช้ไปเถอะ
ใช่ครับ
ยังไงมันก็ชัดเจน
ยาวๆ
ไอ้นี่ก็เป็น
ฮะ
Moon Disc
ใช่ครับฮะ
มันเป็นรุ่นมันมีหลายรุ่นเหรอ
โหมันมีหน้าตาหลายแบบมากเลยมันจะมีแบบปูดๆออกมาเรียบ
เมื่อก่อนมันเป็นโค้งๆตรง เป็นโค้งเหมือนโฟล์คสวาเกนเดิมก็มี
เป็นลายๆเป็นอะไรใช่มีหลายแบบมากเลยครับ
มันยึดยังไงวะพี่
ยึดเหมือนฝาครอบล้อรถทั่วไปเลย
ก็ไปล้อกระทะแล้วตบเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เป็นฝาตบ
คำถามต่อมาครับพี่ด้านนอกก่อนนะทำไมข้างหลังมันแบกอย่างเงี้ย
ก็โหลดมาแล้วก็มาทรงนี้เลยอันนี้คือก็พี่บูธทำให้ก็ตั้งใจเป็นอย่างนี้
เมืองนอกเป็นอย่างนี้
แล้วแต่คัน
บางคันก็ตรง
ใช่บางคันก็ตรงแล้วก็เขาจะเลยตรงเนี้ย ขึ้นมาแล้วแต่จัดทรงเลย
เลย เข้าใจเข้าใจแต่พี่ชอบแนวแบบนี้มากกว่า
ฮะ ครับ ใช่ครับ
แนวแบบ
คือเหมือนพี่บูธเวลาเขาทำเขาพยายามจะแบบ
โอ้
คันนี้ทำอย่างนี้ละอีกคันอย่างนี้ดีกว่า
ให้มันต่างอัตลักษณ์กันคนจะได้จำได้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไม่งั้นแบบเหมือนกันหมดเลยทุกคัน
มันก็จำเจอะ
มันน่าเบื่อใช่
เวลาไปจอดงานฮอตลอดแม่งโหเหมือนกันอีกแล้ว
เหมือนพี่เอสก็อีกสไตล์หนึ่งของผมก็เป็นสไตล์นี้
ไปจอดกันเห็นนะ
ของผมจะทุนน้อยหน่อย อ่า ฮะ
ผมว่าทุนไม่เกี่ยว
ครับ
มันอยู่ที่ความต้องการของเรามากกว่าใช่ไหมเครื่องยนต์ครับ
ฮะครับ เครื่องยนต์เดิมเลยเครื่อง 1,300 แบบติดรถ
มีแอร์
แล้ว ตอนแรกอ่ะ ผมจะ ไม่ใส่ตรงนี้จะเปลือย
จะถอดฝาท้ายหลังออก
ทีเนี้ยผมไม่ได้ย่น body เครื่องไอ้โก่งตรงเนี้ยมันก็เตี้ยมันจะมองข้างหลังไม่สวยอย่างของพี่เอสย่นแล้วอ่ะโก่งมันจะขึ้นมาติดตรงนี้
ไอ้โก่งพัดลม โก่งมันสูงใช่
เวลามองด้านหลังมันจะสวย ผมก็เลยเอ๊ะรถ Hot Wheels อ่ะ มันใส่ฝาพอดีผมก็เลยฝาตัวเนี้ยสร้างปิด แล้วก็ ไปใส่พวก แบบอะไรพวกเนี้ยพ่นเปิดไม่ได้ถ้าเปิดต้องหมุนน็อตออก
นี่เปิดได้ไหม อ๋อ เดี๋ยวก่อนหมายความว่า
อันนี้สร้าง ฝาอันนี้สร้าง
ไม่
ฝาเดิมทิ้ง
คือถ้าเกิดปัญหาอะไรระหว่างทางก็คือเจาะเลย
ก็หมุนน็อต 4 อันก็ไม่ได้ยากมาก
อ๋อโอเค
ก็ซื้อแบบพวกนี่ใส่ไอ้นี่ใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ท่อก็เป็นของแต่งตรงรุ่นแต่อันนี้ตี
accessory ของโฟก ตีหางเต่า
ที่เอ็มนิโตะ
หางเต่าขึ้นมา
ครับเครื่องก็ไปแบบเหมือน ถอดแล้วก็ ทำความสะอาดชุบอะไรอย่างเงี้ยให้มันสวยงามตาติดง่ายอะไรอย่างเงี้ยพอละ
โอเวอร์ฮอน มีแอร์ไหม
ตอนแรกจะไม่ใส่แอร์เพราะจะโชว์เครื่อง
ตอนนี้
แต่ตอนนี้ใส่ฝาแล้วก็เลยเดี๋ยวว่า อันนี้บูทยางกับโช้คยังไม่ได้ทำก็กะเดี๋ยวไปเอาเข้าไปทำแล้วจะใส่แอร์ด้วย เพราะว่ามันฝามันปิดมาแล้วอะใส่แอร์
ก็ใส่ไปเถอะมันเห็นมันไม่เห็นอยู่แล้ว
ใช่แอร์ตู้อะไรก็ยังดี
ตัวถังนี่คือเดิม หรือไฟเบอร์หมดแล้ว
หมายถึงอ๋อตัวถังเดิมเหล็กครับ
เหล็กหมด
ฮะตรงนี้ก็เหล็กมีสร้างอันนี้อันเดียว
อะไรนี่สร้าง คือเนี่ยเดิมหมดเลย
ครับ
อันนี้เอามาจากไหนของแต่ง
ฮะ อันเนี้ยผมได้มือสองอันเนี้ยมันเป็นเหมือนของแต่งที่แบบรถเต่าที่เป็นหลังคา
ถลก
ไม่ถลกมาแล้วอยากใส่อ่ะก็จะซื้อของแต่งพวกเนี้ยมาใส่
ไม่ถลกแล้วอย่าถลก
ผมได้มือสองมา ฮะ ครับ
เขาเรียกว่าคนมีสไตล์นะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
มันจังหวะพอดีเลยอ่ะพอแบบได้รถเสร็จปุ๊บเอ้าที่นี่มีไอ้นี่ อะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ภาพที่ผมอยากเห็นครับคุณสุรเชษฐ์มานี่
พวงมาลัยอย่างเงี้ยพวงมาลัยก็แบบ มาเองเลยรุ่นพี่มาเอ้ยอ๋องเจอนี้เอาไหมอะไรอย่างเงี้ย
Moon Eye มาท่านผู้ชมทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านเข้าสู่การนั่งโชว์ครับโดยคุณสุรเชษฐ์ครับ
เชิญครับ
คุณสุรเชษฐ์เชิญฮะ เป็นไงคุณสุรเชษฐ์
สบาย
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 สบาย โอเคสบายสบาย
โอเคปิดไป
ครับพี่
เราคุยกันต่อ
ครับ อะไร
แฮ่
ลงมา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 
มึงตลอดเลย
ลงมาถามแบบตอบได้ตอบตอบไม่ได้ไม่ตอบถึงวันนี้รวมรถรวมทุกอย่างเป็นภาพนี้หมดไปกี่แสนครับกี่ล้านดีกว่า
ฮะ ประมาณ500,000
ไม่แพงเช่
500,000 กว่าผมน่าจะประมาณนี้เคยนับอยู่ประมาณ 500,000 กว่า
รวมรถด้วยนะ พอรถไม่ต้องสวยมากก็ได้นี่ใช่ไหม
รวม รถผมซื้อได้ถูก รถชนหน้าฝั่งซ้ายมาตรงซุ้ม
เพราะเราไม่ได้ใช้
เราไม่ได้ใช้ไงล้อออกจบเลย
เฮ้ย 500,000 กว่า
ฮะ
แล้วมีสไตล์ นะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วบอกว่าเสียรถไม่เสียรถนะครับรถแบบนี้
ฮะ
ที่อเมริกา
เยอะมาก
ซื้อขายกันนะครับ
เยอะมากครับ
แล้วแพงแพงพอๆอาจจะไม่แพงเท่ารถคลาสสิก original แต่มันมีราคานะครับ
ฮะ
มันมีราคาที่เมืองนอกถือว่าแพงมากแล้วเป็น hot rod แล้วมันไปได้ทุกงานจะโฟกก็ได้ไปงาน
ครับ
hot rod ก็ได้ไปงาน lowrider ก็เรียนเชิญได้หมดนะครับ
ฮะ ครับ
คันนี้สวยงามมากไป นี่คือรถอะไรใช้งานของคุณ
อันนี้รถน้องสาวผมใช้คันนู้นกับรถตู้
แต่คุณเคยขับคันนี้ใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนครับตอนนั้นน้องสาวไปเรียนเมืองนอกผมก็เลย
ยึด
ต้องแบบใช้สลับไปสลับมาอะไรอย่างเงี้ย
รถโฟก
หลักๆก็ใช้คันนี้โฟกเวลาไปขี่จักรยานก็จะใช้
กับ รถโต้
รถตู้ก็จะขนพวกนี้ไปใช่ครับ
ซึ่งจาก นี่เหรอ
จะมี
นี่มอเตอร์ไซค์คุณอีกเหรอ
อันนี้ของผมจะมีคันนี้ของเพื่อนอยู่ต่างจังหวัด
ฝากไว้
กลับมาก็จะลงมาขี่
อ๋อ
กะ คันนู้นของเพื่อนเพื่อนแถวบ้าน
คือสังเกตไหม
นะฮะ
สองขั้วในคนเดียวนะ เหมือนรถเลยนะเหมือนเซเว่นกับโฟก
ไอ้นี่พอมาไอ้นี่คนละแบบคนละสไตล์กันเลยฮะ
อันนี้ generation ใหม่ MDMA แล้วอยู่ดีก็มานี่ แล้วอยู่ดีก็มาชิคาโน่
อันนี้ยังสไตล์ lowrider ที่ชอบ
มันคือถ้าพี่มาอย่างนี้มันไม่ควรมีอย่างนี้ในบ้านไง
อย่างนี้ไปจอดอย่างนี้มันคนละสไตล์กันละ
ใช่ไหมนี่ก็เป็น chopper สไตล์ West Coast
ครับ Softail จัดทรงเป็น West Coast
ดูจากสภาพไม่น่าขี่ไม่ได้ขี่นานแล้วนะคันนี้
ใช่ครับฮะ
คันนี้ก็เป็น Chicano แพงนะ
อันนี้ old school อันนี้ street
โอ้โห street
ไอ้พวกนี้ racing อันนี้สมัยใหม่ละนะฮะ
อันสมัยใหม่ มันจะมี Flatland อีกใช่ไหม
ขี่ปั๊ม track ครับ flatland freestyle ผมก็ไม่รู้แบ่งยังไงใส่โรเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ใส่โรเตอร์ใส่ไอ้ที่เหยียบ
อ่า
ก็งงกันไปหมด
ครับ ฮะ
โอ้โหเราดูนั่ง คำถามคือใส่บอกนี้นั่งไงครับน้องๆถาม จักรยานแบบนี้เขาไม่เน้นนั่งนะครับ
ฮะ
จริงๆแล้วเขาปั่นอย่างเดียวยืน
ครับ
นั่งเป็นบางโอกาสคือปั่นเสร็จแล้วก็หย่อนนั่งหน่อย
ฮะ ใช่ใช่
หายเหนื่อยแล้วก็ขึ้นไปต่อเล่นท่าได้ไหมฮะ
กระโดด bunny hop เตี้ยๆเล่นเล่นฮะตอนนี้40กว่าแล้วเดี๋ยวจะ
ไม่สามารถแบบเขี่ยล้อ เดี๋ยวจะเละเดี๋ยวเละ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเละ คือพี่ก็น่าจะดูไซส์ด้วยนะเวลาพี่ซื้อจักรยานอะ
ชอบชอบชอบ
อย่างนี้ก็ต้องขึ้นเหมือนคุณแม่ดิ
อันนี้เพิ่งเอามาเลย
ไถ แล้วก็ ใช่ไหม ขึ้นคล่อมเลยได้ปะ
<laughs> ได้ได้
ผมยังขึ้นไม่ได้อ่ะ สูงจริงๆความชอบพี่ก็
ครับ
contrast กันเหมือนกันนะ
ฮะ
ไปดูคันโน้นไปน้องๆอยากดูข้างในแล้ว
ครับ
ไฮไลท์ของเราอีกหนึ่งคัน ลูกรัก Grade D9
ฮะ
เฮ้ยจานคำนี้หน่อยอยากถามมานานแล้ว ผมรู้ว่าพี่ๆอยู่ทีม MDMA มันย่อมาจากอะไรวะพี่
ฮะ เมดไดออกไซด์เมดแอมเฟตามีน
ยาเสพติดล้วนๆ
ครับ
มันคือยาเสพติดล้วนๆล้อนะ
ฮะ แต่
พี่อ๋องกูทีมไม่ได้ขายยานะไอ้บ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่จริงจริงๆไอตัวการ์ตูนก็เป็นแบบยี่ห้อเสื้อผ้า ฮะ
ทีมนี้เท่มากนะครับ พี่เชษน่าจะเคยลงหนังสือ XO Autosport ในคอลัมน์ทีมนี้ดังมาก
ฮะ
MDMA คันหนึ่งที่ผมชอบในยุคนั้นคือ Civic 3 ประตูสีน้ำตาลช็อกโกแลต
สีอ๋อของโอ๊ตโอ๊ตตาว่าเป็นดีเจครับ
ผมทำตามเขาเลย
ฮะครับ
พอผมมี3ประตูคันแรกผมทำสีน้ำตาลตามพี่เขาเลยแต่ผสมผิด
อืม
ออกเป็นสีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เอาเหรอ ใช่ใช่คันนั้นสวยมาก
พอยุคนั้นน่ะทุกคนทำ3ประตูคือขาวแล้วคิ้วเทาอะไรก็ขาวคิ้วเทาโคโรล่าขาวคิ้วเทา
ใช่ใช่ ฮะ
มี MDMA คันนี้มาถึงเป็นน้ำตาล
ใช่ครับ
แล้วแม่งเท่
เกิดเลยอ่ะเกิดเลยตอนนั้น
แล้วแม่งเท่ภายในตุ๊กแก
ฮะ
เท่อันนี้คือ Grady 9 น้องๆก็ดูนะครับหน้ามันจะเป็นอย่างนี้ ออกมาวันแรกคนไม่ชอบ บอกให้หน้าเหมือนปลาคาร์ฟกำลังหิวอาหารเลย
ใช่ ตอนนั้น RE ตัวที่ดิฟจะแบบคนจะใส่กันเยอะ
ใช่
แต่สมัยนั้นก็ยังไม่มี part ก๊อปให้ซื้อใส่
ไม่มี คือ Grady 9เนี่ยน้องๆบอกผมต้องบอกอย่างนี้เนาะพี่อ๋องผมว่าพี่อ๋องคิดเหมือนผมคือ1 RE Super G หรือ RE Amamiya เนี่ยลุงแกเก่งเนาะ
ฮะ
การดีไซน์ของลุงทุกครั้งในงานออโต้ซาลอน ไม่เคยผิดหวังนะ
ใช่
ทำเหี้ยอะไรออกมาก็เท่
คือ ออกใช่เหมือนแบบผมยังนึกบางทีแบบถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นทำอ่ะมันอาจจะไม่เท่อย่างนี้ก็ได้
ใช่ คิดได้ยังไงอ่ะผมถามเนี่ย
เออ เออ
แม่งผิดหลักการดีไซน์ทุกๆกฎเกณฑ์
ใช่โหมองด้านข้างอย่างเงี้ยมัน <laughs> ปูดแบบออกมาแบบ
ถามว่าสวยไหมบางคนก็บอกว่าสวยบางคนบอกว่าแปลกแปลกมาเลยสวย
กันชนหน้าวางอยู่เฉยๆนะแบบ ดูธรรมดามากเลยแบบถ้าไปมองอะไรเงี้ยมองผ่านเลย ฮะแต่พอมาใส่อยู่กับรถอะไรเงี้ยมันก็
สวยแล้วลุงอาเมะขับนะตอนเสร็จคันนี้
ใช่
prototype ใน Video Option 2 ลุงอาเมะขับ part นี้เลยนะขึ้
ฮะ
นไฮเวย์อะ นั่งไปกับ
อ่าใช่ผมดูอยู่
ใช่ไหม เขาขับคันนี้เลย
ฮะ
ส่วนไอ้คันที่เป็น AD คิดปกติเนี่ยเขาให้นักแข่งเขาขับแล้วไอ้คัน
ฮะ
FC ที่เป็น RE นั่นก็อีกคันคนหนึ่งขับ
FC บานๆนะอ่า ผมจำได้คลิปนั้น
แล้วมันจะมี part นี้แล้วเป็นเปิดประทุนก็มี
สีชมพู
ที่เป็นโดมข้างหลังก็
อ่า
part นี้ใช่ไหมผมจะไม่หรือ AD
สีชมพู อันนั้นรู้สึกห น้าป๊อตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหน้าป๊อตแล้วผมก็เอาสีชมพูนั้นอะ
หน้าป๊อตนะหน้าป๊อต มาทำ
มาทำก่อน ใช่
แล้วคุณคิดดูรถสีเขียวอะเขียวเนี่ยมันจะสวยได้ยังไง
เขียวสมัยนู้นนี่แบบ <laughs> ใช่
นึกออกใช่ไหม ไอ้เหี้ยแล้วมันลุงทำออกมาแล้วมันสวยอะ
ใช่ ล้ออีกตอนเอ็นไกสมัยนู้นยังไม่ฮิต
ไม่ฮิต
ผมแบบ ซื้อมาแล้วยังไม่ใส่ตั้งไว้เกือบปี
RPF1 นะ
ใช่แบบลายแม่ง
สวยอะวะ
พอไปดูใน RE บ่อยๆผมจะเปิดเว็บลุงดูบล็อกเขาบ่อยๆอ่ะ ผมก็ เออใส่ก็ได้พอเอามาใส่วิได้ว่ะ
ผมว่าเขาคิดแล้วอะผมว่าลุงแม่งคิดทุกขั้นตอนว่า
ใช่
คือไม่เกี่ยวกับสปอนเซอร์ให้ไม่ให้ละลุงแม่งคิดแล้วว่า
ฮะ ฮะ ครับ
เฮ้ยล้อนี่แม่งสวยสองถ้าสปอนเซอร์จะให้ลุงแม่งจะเลือกลายละว่าล้อแบรนด์นี้ที่ให้สปอนเซอร์ลุงมา
อืม ฮะ
ลายไหนแม่ง เข้าตาแต่ลุงจะเลือก second choice ตลอดถ้าเป็นเราสมมติว่าผมเป็นเจ้าของล้อพี่อ๋องเลือก
ฮะ
พี่อ๋องจะเลือกเบอร์หนึ่ง
ฮะ
ของ
ถ้าเป็นยุคนี้ก็เป็นแบบอะไรอะ
recommend เลย
TE CE อะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลุงจะเลือกเบอร์2เบอร์ 3 ซึ่งลายที่แบบไม่ฮิต
อ่า ครับ ไม่ซ้ำใคร
แต่กูใส่แล้วกูสวยแล้วกลายเป็นฮิต
ไม่ฮิต ไม่ฮิต ใช่
กระจกเขาอะกับ RX7 อะคิดดูมาได้ไง กระจกอยู่ตรงนั้นปรับไฟฟ้าดีๆ
ใช่
ลุงแม่งเอามานี่แล้วปรับไฟฟ้าซะ จบ
แล้วเท่อีก ฮะ
คันนี้แม่งคือตำนานของสยามสปีดนะครับ
19 ปี
อยู่กับพี่มา
ผมใช้ใช่ครับ
19 ปีแต่โป่งนี่คือโป่งเคาะเหล็กหรือว่าเป็นโป่งบัตไฟเบอร์
โป่งไฟเบอร์อะไรอะพวก D Max D Style อะไรพวกนั้นนะครับ
อ๋อ
หน้าอะไรหน้า 20หลัง 50
ซึ่งมันครอบมาถึงนี่เลยดิ
ใช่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 
ใช่ไหมเนี่ยรูรีเวทยังอยู่นี่เลยเนี่ย
ฮะเนี่ยมันเริ่มเห็นรูแล้วสีมันเริ่มแตกลายงาแล้วมันนานมาก
มันยุบแล้ว สีมันเริ่มยุบ
แต่ยังเป็นทรงอยู่
คือเอางี้นะรถพี่อ๋องไม่คือรถพี่อ๋องเว้ยนี่คือคนที่ชอบแต่งรถที่แบบไม่เหมือนใครอ่ะ
ฮะ
คือถ้าเป็นผมเป็น RE ผมจะไม่ใส่อย่างนี้ ก็คือ
ฮะ
RE โป่งอาคิว
ครับ
แต่ด้วยความเป็นพี่อ๋องอ่ะก็กูชอบแบบเนี้ย
ฮะ
ก็กูใส่แบบเนี้ย
แต่จริงๆพอเป็นยุคนี้นะก็อยากจะแบบเป็นโป่งเดิมล้อไม่ต้อง9 ครึ่ง 10 ครึ่งก็ได้
ไม่ได้หรอก มันไม่ใช่พี่ พี่ทนอย่างไงไม่ได้หรอก
ฮะ
ผมมั่นใจพี่ทำนะไม่เกินปีนึงอะพี่แม่งก็ต้อง
จริงๆตอนนั้นติดเรื่องเดียวคือ
ล้อใหญ่
ล้อหลังอะล้อหลังใหญ่ๆมองด้านหลังแล้วมันดูแบบ
จริง
เต็ม
จริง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 
ฮะ 10 ครึ่งพอมองข้างหลังอะใส่ยาง265 อย่างเงี้ย
มองกับมันเท่มันใหญ่เต็มด้านหลังมาดูด้านหลังกันหน่อย
ใช่ ครับ
นี่คือนวัตกรรมเปลี่ยนโลกนะครับท่านผู้ชมเช่มาดู นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
<chuckles>
Diffuser RE Super G ชิ้นเดียวแม่งไปใส่กับรถทุกรถในโลกใบนี้ได้หมด
ใช่ใช่
แม้กระทั่ง Supra 70 กูก็เอามาจากไอ้นี่แหละ
ใช่ครับ
ใช่ คือมันใส่ไอ้ทุกรุ่นขอให้
ฮะ
ไม่ติดไอ้ทั้งยางอะไหล่อะ
ใช่
หรือถ้าติดก็ตัดหลบ
ฮะ ใช่ครับตัดหลบ
แล้วก็หิ้วขึ้นไปเหล็กพับขึ้นไปยิง แล้วข้างม้วนจบ เมื่อก่อนทั้งเซตที่30,000 กว่าบาท 40,000 นะไทยทำนะแท้น่าเป็นแสนมั้ง
อืม แท้ไม่ถึงแต่ถ้าตัวเป็น Kevlar
ถึง
ถึงอยู่ แล้วก็มานั่งตาม ประมูลเนี่ยมือสองอะไรอย่างเงี้ย
คันนี้คือ original part หมด
ใช่ครับมีฝากระโปรงหน้ากับกระจกข้างไม่ใช่ ฮะ
แต่ก็ไม่ได้มีเก็บแล้วมั้งตอนนี้มีหมดแล้วมั้ง
ครับ ฮะ
แต่ตอนนี้ซื้อใหม่ไม่ยากแล้ว
<chuckles> ใช่ครับ
เพราะลุงรู้แล้วว่าขายได้
ใช่ใช่ครับ
ลุงทำมาชุดใหญ่เมื่อก่อนมันคือ
ฮะ
มันต้องติดมากับ part เท่านั้นน่ะ
ใช่ครับ
ใครที่รู้จักพี่อ๋องเป็นคนน่ารักยิ้มตลอดเวลา
<chuckles>
ตอนนั้นก็เด็กๆก็คิดว่าพี่ก็ดูดกัญชาป่ะวะ จริงเขาจะเป็นคนอย่างเงี้ยถ้าเปิดแมสนะเขาจะยิ้มเจอใครก็จะยิ้มเดินแล้วเป็นคนสนุก
ฮะ
เป็นคนสนุกคุยด้วยแล้วสนุกนะครับตอนเด็กผมก็พากสยามสปีดก็เจอพวกพี่เขา meeting ซูเปอร์อะไรก็ไปเจอ
ฮะครับ ฮะ
พวกพี่เขาตลอดนะครับ นี่แหละพามารู้จักกับพี่อ๋องลูกฟูกพี่ที่น่ารักของเรานะครับโปรเจกต์ต่อไปจะมีอะไรอีกไหมจะมีอะไรในฝันไหมซุปเปอร์คาร์
ครับ
หรือมี
น่าจะไม่มีอ่ะช่วงนี้
ก็คือทำคันนี้ให้เรียบร้อย
จะมาบ้าขี่จักรยาน
อ๋อ
<laughs> เพราะตอนนี้ทำบ้านอยู่ฮะ
ทำบ้าน
ครับ
ทำบ้านอีก3 เดือนเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมบ้านเขาอีกที
เสร็จหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมบ้านเขาอีกทีเดี๋ยวเราจะเอา
<laughs> ฮะได้ครับ
Evo กับ FK2 เรามาเบิ้ลหน้าบ้านพี่อ๋อง ดีไหมดีไหมแล้วเราก็แอบขโมยคันนี้ออกไปล่อนแถวพระราม2ดีกว่า
ฮะ
ซึ่งต้องรอถนนพระราม2เสร็จนะครับซึ่งเสร็จไม่รู้ชาติไหน
ครับ
เพราะว่าตั้งแต่กูตัวเท่านี้ จนกู40 แล้วเนี่ย
นี่สร้างทางด่วนยกระดับอีกแล้ว
มันยังไม่เสร็จเลย โคตรน่าเบื่อเลย นะครับวันนี้ขอบคุณพี่อ๋องมากครับ
ขอบคุณครับพี่โก้
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตาม
ขอบคุณครับ
อยากให้เราไปพบกับใครนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งคนที่ท่านผู้ชมคอมเมนต์กันมาพบกับใครครั้งหน้าก็คอมเมนต์กันไว้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ครับ
Run like hell, run like the wind, run like the fire as the devil walks in.